วันนี้ครับเรามาอยู่กับรถอีกคันหนึ่งครับที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆนะครับนั่นก็คือ Hyundai IONIQ ไฟว์ หรือว่า Hyundai IONIQ ห้า นั่นเองนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยครับก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับมีหลายๆเวอร์ชันนะครับพร้อมกับตัว Facelift ออกมาแล้วด้วยนะครับในราคาไม่ข้าม สอง ล้านบาท มีหลายๆอย่างครับที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะดีไซน์ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีหลายๆอย่างที่เซอร์ไพรส์ครับในเรื่องของการขับขี่ก็ดีช่วงล่างก็ดีหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้ในรูปร่างหน้าตาที่เป็นเรโทรแบบนี้เนี่ยครับแต่ว่าที่อยู่ไส้ในเนี่ยก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างที่ผมชอบและก็ไม่ชอบเดี๋ยวลองติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยกับ Hyundai IONIQ ไฟว์ ข้างหลังผมนี่เองครับ อย่างแรกที่เป็นจุดเด่นแล้วก็แปลกตามากๆสำหรับรถคันนี้นะครับก็คือเรื่องของตัวดีไซน์แล้วก็หน้าตาของเขานะครับ Hyundai IONIQ ห้าเนี่ยนะครับเป็นรถที่ผสมผสานในเรื่องของการดีไซน์สองแบบไว้ด้วยกันนะครับก็คือแบบเรโทรกับแบบ futuristic ผสมไว้ด้วยกันในคันคันเดียวเลยนะครับในความหมายคือรถคันนี้ครับเขาจะดูจะไม่เรโทรซะทีเดียวแล้วก็จะไม่ได้ดูแบบว่าอนาคตซะทีเดียวถ้าให้นึกหนังที่แบบว่าผมพูดปุ๊บคุณนึกตามได้เลยก็คือ Back to the Future เหมือนมันหลุดมาจากหนัง Back to the Future เลยครับหรือรถที่อยู่ใน concept car ที่ชอบโชว์ตามงานโตเกียวมอเตอร์โชว์เจนีวาอะไรก็ตามแต่จะเป็น feel ประมาณนี้แต่นี่คือไม่ใช่รถในอนาคตนี่คือรถของยุคปัจจุบันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออซื้อมาแล้วมันดูเท่ตลอดเวลานะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงที่แบบว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันก็คือตรงไฟด้านหน้ากับไฟด้านหลังของเขานะครับไฟด้านหน้ากับไฟด้านหลังเป็น feel แบบว่าคล้ายๆกับเม็ด แอล อี ดี หลายๆเม็ดมาเรียงต่อกันซึ่งการเรียงหลอด แอล อี ดี แบบนี้เนี่ยครับเขาเรียกว่า parametric pixel นะครับทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังไม่ว่าจะเปิดไฟหน้าจะเปิดไฟเลี้ยวหรือก็ตามแต่มันจะเป็นไฟที่ไม่ได้เป็นแบบยาวๆติดกันนะมันจะเป็นเม็ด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 นะครับซึ่งเท่มากๆหรือจะเป็นดีไซน์ด้านข้างนะครับที่จะมีความแบบว่าตัดกันของเส้นซึ่งเราไม่ค่อยเจอกันในรถทั่วๆไปนะครับอย่างตรงนี้ครับสันตรงนี้มันจะเป็นสันแบบพุ่งลงข้างล่างซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเจอรถในท้องตลาดใช่ป่ะสันข้างรถมันก็จะพุ่งขึ้นหรือไม่ก็ระนาบไปอันนี้คือแบบว่าตั้งใจให้เห็นเลยว่ารถเนี่ยทรงมันมีความแปลกระดับหนึ่งเลยนะหรือจะเป็นตัวซุ้มล้อกับลายล้อที่เขาใส่มาให้นะครับอย่างของผมเนี่ยจะเป็นตัว First Edition เนาะซึ่ง First Edition เนี่ยจะให้ลายล้อที่มันดูแบบเท่ๆมามากกว่าปกติแล้วก็ตรงซุ้มล้อเนี่ยถ้าเราลองสังเกตจะเป็น feel แบบว่า turbine turbine นิดนึงอ่ะอันนี้คือเท่มากหรือจะเป็นดีไซน์ของด้านหลังครับซึ่งเป็นรถที่ไม่มีใครเหมือนเลยดีกว่าคุณลองดูตรงไฟท้ายของเขานะไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้ครับสังเกตได้เลยว่าตรงนี้จะเป็น dot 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 dotพิกเซลแล้วก็ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟอะไรเนี่ยก็จะโดนฝังไว้ในนี้ไฟตรงนี้ครับไม่ได้เต็มนะมีแค่บางจุดเท่านั้นแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่ารถคันนี้มันแปลกแล้วก็แตกต่างมากๆนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันทำให้รถคันนี้ครับมีดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับใครที่ต้องการมองหารถที่ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ซ้ำใคร มีดีไซน์เฉพาะตัวที่สูงมากๆเป็น iconic เห็นบนท้องถนนยังไงก็รู้เลยว่าเป็นรถของเราเนี่ยครับ Hyundai IONIQ ห้า ให้คุณได้มากในเรื่องนี้นะครับ อย่างถัดมานะครับที่เป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้มากๆก็จะเป็นภายในที่กว้างแล้วก็ความอเนกประสงค์ของรถคือรถคันนี้ครับจริงแล้วจะเป็นทรงซีดานก็ใช่เพราะว่ารถไม่ได้สูงมากนะครับจะเป็นรถ เอส ยู วี ก็ใช่เพราะว่ารถเนี่ยสามารถเปิดข้างหลังพับเก็บของได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองว่ารถคันนี้เป็น feel เหมือนกับสปอร์ตแฮชแบ็กซะมากกว่าคือเป็นซีดานที่ทรงสปอร์ตแล้วก็เปิดตูดได้นะครับก็คือเป็นห้าประตูเก็บของหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเออมันคือรถซีดานที่เป็นแบบห้าประตูรถแฮชแบ็กอ่าแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ให้คำนิยามแต่ว่าที่เก็บของด้านหลังกับการนั่งภายในเนี่ยสบายมากสบายแค่ไหนอะถ้าเป็นในมุมของคนนั่งความสบายของเขาคือเราสามารถที่จะยืดขาข้างหน้าออกไปได้เนี่ยเยอะมากๆยิ่งไปกว่านั้นนะครับรถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะยืดตัวแผ่นรองน่องได้เวลาเราขับทางไกลไม่เมื่อยก็กดยืดได้เลยนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวยืดน่องเนี่ยจะมีให้เฉพาะในตัว First Edition หรือไม่ก็จะเป็นตัว N-Line เท่านั้นนะครับตัว Luxury เนี่ยไม่มีนะมันจะมีประโยชน์คือเวลาเราขับทางไกลเนี่ยครับมันจะรองน่องให้เราไม่เมื่อยมากนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟีเจอร์คือกดหนึ่งกึกตัวเขาจะทำตัวเหมือนกับคล้ายๆกับ sofa bed ให้เราอะก็คือหลับไปเลยได้อะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนก็ให้คำนิยามว่ามันคือแบบ feel แบบ zero gravity อะไรเงี้ยครับแล้วก็ตำแหน่งของแอร์หลังอะจะมาเป่าตรงคอพอดีเป๊ะเลยซึ่งดีมากๆเวลาเราอยากจะแบบเอ้ยรอลูกๆกลับจากโรงเรียนจอดรอหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยครับหลับสบายได้เลยนี่คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆคนนั่งข้างๆก็นั่งสบายมากๆเช่นเดียวกันนะครับเบาะด้านข้างใหญ่ฟองน้ำที่บุมาให้ก็โอเคระดับหนึ่งนะครับไม่ได้รู้สึกว่าแย่เลยนะครับรวมถึงที่วางแขนด้านข้างเนี่ยครับเราสามารถกดแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้ซึ่งผมยังไม่เคยเจอรถรุ่นไหนเลยที่สามารถปรับที่เท้าแขนตรงกลางได้นึกออกปะซึ่งมันดีมากๆนะครับแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้มาเยอะมากแต่ว่าเป็น ยู เอส บี เอ นะทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังพันพร้อมใช้งานเลยนะครับทีนี้ในฝั่งของคนนั่งหลังครับความสบายเนี่ยมาจากสองส่วนเลยส่วนที่หนึ่งคือเบาะส่วนที่สองคือตัวกระจกที่ทำให้มันรู้สึกว่าแบบแบบว่าไม่ได้อึดอัดมากด้วยความที่ว่ากระจกด้านข้างเนี่ยจริงแล้วถ้าถามว่าใหญ่ไหมสำหรับผมมองว่าใหญ่นะกับรถทรงนี้นะครับแต่มันมีความดีงามยิ่งกว่านั้นคือมีม่านบังแดดมาให้ซึ่งดีอย่างที่สองคือเบาะคนนั่งที่มันปรับเอนได้ซึ่งขัดแย้งกับหน้าตาอีกแล้วครับเป็นรถทรงสปอร์ตที่แบบปรับได้อะอาจจะปรับด้วยมือก็จริงครับแต่ว่าปรับได้แล้วก็ปรับได้อีกประมาณ สองถึงสาม ระดับเลยดูดิดูดิ นี่ เอนแค่นี้นี่คือนอนได้เลยนะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากเวลาเราไปต่างจังหวัดกับครอบครัวกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยเราแบบเฮ้ยนั่งนานแล้วไหวปื๊ดเมื่อไหร่จะถึงวะชลบุรีไกลอะไรเงี้ยเออก็ก็ปรับนอนเอนได้หรือว่าเราแบบว่าเฮ้ยข้างหลังที่เก็บของไม่พอวะเอาไงดีวะแต่คนก็ต้องโดยสารงั้นชันนิดนึงได้ปะได้แล้วก็ตรงกลาง มีที่เท้าแขนให้นุ่มๆเป็นที่เท้าแขนที่มีกระดูกนะเนี่ยวางอย่างเงี้ยได้แล้วก็นุ่มแล้วก็ใส่แก้วเล็กๆได้เป็นเรื่องที่ดีมวยในการแบบนั่งข้างหลังสบายหายห่วงเลยนะครับส่วนที่เก็บของนะครับด้านหน้าที่เป็น trunk เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดลิตรแล้วก็ด้านหลังที่เป็นที่เก็บของเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณห้าร้อยยี่สิบเจ็ดลิตรและถ้าเราพับเบาะเรียบนะครับจะได้ที่เก็บของอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตร ถามว่าเยอะไหมเยอะมากถ้าเราเทียบกับหน้าตารถที่แบบว่าดูเป็นรถสปอร์ตประมาณนึงเลยนะครับก็ใครชอบความนั่งสบายของคนนั่งปรับเอนหลังได้ของคนนั่งหลัง แล้วก็ที่เก็บของเยอะจากการที่เป็นทรงแบบห้าประตูเลยครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆด้วยในด้านนี้แอร์ดีไม่มีปัญหาเลยนะครับมีแอร์หลังมาให้แต่ว่าเป็นแอร์หลังที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตรงกลางแบบที่เราคุ้นเคยกันนะจะอยู่ตรงตำแหน่งของประตูซึ่งก็ดีครับเพราะไม่ต้องมานั่งวุ่นวายกับตรงนี้นะครับแล้วก็การปรับเป็นการยังปรับด้วยมืออยู่นะครับ
I call it love. You think I'm crazy. You're trying to work the angles on me. You're playing with my
อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของรถรุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่แล้วก็ตัว fast charge ของเขานะครับ fast charge กับที่มีแบตเตอรี่เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ตามหลังใครแน่นอนนะครับแบตเตอรี่ของรถคันนี้ครับเป็นแบบแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ก็คือสามารถใช้งาน fast charge แรงๆได้นะครับรถหลายๆคันใน rate ราคานี้นะครับทุกวันนี้ยังเป็นแบบ สี่ร้อย โวลต์อยู่เลยรวมถึงตัว fast charge ของเขานะครับผมบอกเลยว่าด้วย rate ราคาของเขา fast charge ไม่กลัวใครครับสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์เป็นแบบ ultra fast charge นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นถ้าคุณหาตู้ชาร์จได้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่สามารถหาตู้ชาร์จที่เป็น Ultra Fast Charge สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ได้นะครับใช้ตัวชาร์จ ดี ซี ทั่วๆไปนะครับห้าสิบ กิโลวัตต์ก็ใช้เวลาชาร์จไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับหรือจะเป็นตัวระยะทางครับซึ่งมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นอย่างรุ่นพรีเมียมครับวิ่งได้ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับหรือถ้าอยากวิ่งไกลขึ้นมาหน่อยนะครับเขาก็จะมีตัว First Edition กับรุ่น Exclusive นะครับให้คุณได้ลองเลือกซื้อเลือกหากันซึ่งตัวนี้ก็จะวิ่งได้ไกลขึ้นมาเป็น สี่ร้อยหกสิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี แล้วก็ได้ความแรงเพิ่มขึ้นมาด้วยเป็น สองร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับหรือถ้าอยากไปสุดกว่านั้นนะครับก็จะมีตัว N-Line ซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบสี่ กิโลวัตต์ hour ซึ่งระยะทางในการขับก็จะไกลขึ้นด้วยสูงสุดที่ทำได้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ได้ความแรงที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนิดหนึ่งนะครับก็ใครอยากจะได้รถที่หน้าตาดูเรโทรนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีด้านในเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับทั้ง แปดร้อย โวลต์ทั้ง Ultra Fast Charge ทั้งระยะทางที่วิ่งได้ไกลนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากใน rate ราคาประมาณนี้ด้วยนะครับก็ใครชอบอะไรแบบนี้ตัวนี้ก็ให้ได้กับอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับซึ่งอันเนี้ยบางรุ่นก็ไม่ได้มีมาให้ก็คือฟีเจอร์ วี ทู แอล นะครับรถรุ่นนี้ครับสามารถเอาไฟจากตัวรถไปจ่ายให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับอาจจะเป็นคนทำงานอีเวนต์ข้างนอกหรือจะเป็นคนที่ไปตั้งแคมปิ้งนะครับสามารถใช้ฟีเจอร์ วี ทู แอล จากตัวนี้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าข้างนอกได้ด้วยเจ๋งมาก อีกหนึ่งจุดนะครับของรถรุ่นนี้ที่ผมโซเอออาจจะต้องมานั่งเล่านิดนึงก็คือเรื่องของตัวประกันแล้วก็ของแถมที่เขาให้มานะครับประกันของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้สูงมากขนาดกับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าเป็นการเช็คระยะนะเขาจะฟรีการเช็คระยะครั้งที่หนึ่งถึงสิบตามบำรุงรักษาตารางของเขาซึ่งครอบคลุมระยะเวลาสิบปีหรือว่า หนึ่งแส ห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดหนึ่งถึงก่อนนะครับหรือจะเป็นประกันแบตเตอรี่ไฟฟ้าแรงสูงแปดปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรหรือจะเป็นประกันตัวรถห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรพร้อมกับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการให้บริการ วี ทู วี หรือว่าประมาณแบบว่าแบตหมดอะไรเงี้ยครับสูงสุดนะสองครั้งต่อปีเป็นระยะเวลาห้าปีสำหรับคนที่ใช้บริการในกรุงเทพและถ้าเมื่อไหร่รถเกิดมีปัญหาขึ้นมาสามารถใช้บริการรถยกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งในเวลาห้าปียังไม่พอครับตัว Home Charger ซึ่งปกติเราต้องไปซื้อเพิ่มอีก สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยนะครับอันเนี้ยจะแถมให้เลยพร้อมกับติดตั้งเอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหารถสักคันหนึ่งที่ประกันตัวเครื่องเยอะประกันตัวแบตเยอะฟรีค่าบำรุงรักษาสิบปีในตามรอบของเขาที่เป็นค่าแรงเนี่ยครับหรือว่าจะเป็นตัวที่ชาร์จอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็ถือว่าให้มาได้ค่อนข้างจัดเต็มมากๆนะครับ สุดท้ายนะครับที่เป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้แล้วผมผมชอบมากก็คือเรื่องของการขับขี่นะครับคือมันเป็นจุดที่ทั้งแปลกและก็ทั้งเด่นปกติแล้วรถที่มันดูหน้าตาแบบ retro retro หรือว่าออกแนวแบบซิ่งซิ่งแบบนี้มันจะขับไม่สบายจะมีความแข็งความกระด้างประมาณนึงอยู่นะครับแต่ว่ารถคันนี้ครับอยากจะบอกว่าขับดีมากขับดีในความหมายคือขับดีจริงๆครับทั้ง feeling ของคันเร่งทั้งช่วงล่างที่เขาเซตมาหรือแม้กระทั่งแบบว่าปุ่มที่ใช้ในการควบคุมรถไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไม่ว่าจะเป็นการปรับแอร์ซึ่งเราไม่ต้องละสายตาจากถนนมาคอยนั่งปรับบนหน้าจอเหมือนกับหลายๆคันเนี่ยนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากและที่ผมชอบเป็นพิเศษนะก็คือตัวหน่วงหรือว่าการ regen brake ซึ่งเขาใช้ตำแหน่ง paddle shift มาเป็นตัวปรับการหน่วงซึ่งดีมากนะครับดียังไงเดี๋ยวลองไปนั่งดู part ของการขับขี่แล้วกันคุณจะเห็นเลยว่ารถคันนี้มันทำมาเพื่อคนขับจริงๆแล้วไม่ได้ขับได้เฉยๆนะครับขับได้สนุกนั่งสบายทุกอย่างคือขัดแย้งกับบุคลิกภายนอกมันเยอะมากเดี๋ยวไปลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงใน part ของการขับขี่เนาะแต่ว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย นี้เราเข้ามาอยู่ในตัวรถ Hyundai IONIQ ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยกับรถคันนี้นะก็คือปุ่มเยอะมากไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าทั่วๆไปที่เราเคยขับกันส่วนใหญ่เรารถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเน้นแบบว่าเอ้ยทุกอย่างอยู่บนหน้าจอนะให้มันดูเป็นแบบว่ามินิมอลมินิใจหรือว่าดูล้ำอนาคตอะไรเงี้ยรถคันนี้ครับเป็นดีไซน์ที่ผสมกันระหว่างความเรโทรกับความล้ำอนาคตแต่เขาเอาจุดเด่นของความเรโทรมาใส่แล้วผมชอบนะผมไม่รู้คนอื่นชอบหรือเปล่าคือปุ่มเขาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปุ่มปรับแอร์ซึ่งถ้าเป็นรถหลายๆยี่ห้อโดยเฉพาะเทสลาเนี่ยต้องไปนั่งปรับในจอเอาอันนี้คือปรับง่ายมากนะครับมันทำให้เราแบบว่าใช้งานได้ง่ายกว่ารถไฟฟ้าหลายๆคันมากๆที่ผมชอบนะครับ Hyundai คุณตัดสินใจถูกมากครับที่ยังเก็บปุ่มให้เราไว้อยู่หรือจะเป็นปุ่มตรงพวงมาลัยครับจริงแล้วปุ่มตรงพวงมาลัยเนี่ยทำงานได้ครบหมดเลยนะเท่าที่ผมต้องการใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Adaptive Cruise นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าจะเป็นปุ่มรับสายปุ่มโหมดปุ่มอะไรเงี้ยครับมันอยู่ใน ในมือเราหมดเลยอ่ะมันไม่ต้องไปนั่งเอื้อมกดในจอเอาซึ่งผมชอบเป็นอีกหนึ่งจุดที่ขึ้นมาจับปุ๊บรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเรามาจากรถน้ำมันอ่ะเราไม่ต้องปรับตัวเยอะหรือถ้าเราแบบว่าเบื่อรถไฟฟ้าที่ทุกอย่างไม่ต้องอยู่ในจออะไรเงี้ยครับ Hyundai IONIQ ห้า ให้คุณได้ครับสั่งงานทุกอย่างได้ง่ายอยู่บนปุ่มจริงๆแล้วก็อยู่ใกล้มือหมดเลยครับรู้สึกว่าความที่เราไม่ต้องละสายตาจากถนนมาคอยปรับแอร์เนี่ยมันปลอดภัยกว่ามากๆนะครับทีนี้ให้เพื่อนๆมาดูปุ่มนี้นิดหนึ่งตรงนี้เป็นปุ่ม drive mode นะครับถ้าเกิดว่าใครเคยแบบว่าเล่นเกมแข่งรถอะไรเงี้ยปุ่มนี้มันจะเอาไว้ใช้ในการแบบว่ากด boost กดอะไรเงี้ยก็ว่าไปเนาะตรงนี้ครับมันเอาไว้ใช้ในการเปลี่ยนโหมดได้ว่าเราอยากจะขับ normal ขับ sport หรือว่าจะขับ eco นะครับซึ่งความต่างของแต่ละโหมดก็มีนะแต่ว่าหลักๆที่ผมอยากให้คุณโฟกัสคือ normal กับ sport นะครับ normal เนี่ยจริงมันก็แรงอยู่แล้วครับตามสไตล์รถไฟฟ้าแต่ว่าจะเป็นแรงแบบนุ่มๆถ้าให้เปรียบเทียบ feeling เนี่ยจะคล้ายๆกับขับแบบรถเบนซ์อะ ผมนึก feel อื่นไม่ออกแล้วอะมันแบบว่ามันมันแรงแบบนุ่มๆอะเห็นปะเวลาเราเหยียบมันก็จะเป็น feel แบบนุ่มๆไปนะครับแต่ถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยเขาจะให้ feeling คล้ายๆกับรถ บี เอ็ม ก็คือแบบเหยียบปุ๊บมันจะกระตุกก่อนนิดนึงแต่ความแรงอะไรเท่ากันนะไม่ได้ห่างกันอย่างมีนัยยะเนี่ย มันจะพุ่งไปนิดนึงแล้วก็มีความแบบถอนคันเร่งแล้วก็จะกระชากหน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆที่ผมขับก็จะขับ normal เพราะว่ารถมันเป็นรถที่แบบว่าทรงแบบขับทั่วไปอ่ะไม่ได้เป็นทรงแบบขับสปอร์ตจ๋าขนาดนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชอบในรถคันนี้ครับถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วลองปรับโหมดดูว่าแบบคุณชอบโหมดไหนนะครับมี drive mode มาให้เป็นทางลัดที่ไม่เหมือนกับหลายๆคันที่ผมขับ แรงก็จริงแต่เวลาอยากจะเข้าโหมดความแรงก็ต้องแบบว่าไปวุ่นวายบนหน้าจออะไรเงี้ยอันนี้คือง่ายเลยมีปุ่มมาให้ซึ่งดีมากนะครับ อีกอันนึงซึ่งแบบว่าประหลาดเหมือนกันก็คือรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะเว้ยแต่มี paddle shift มาให้ซึ่งแบบฮะแล้วเราจะไปสับเกียร์ยังไงจริงแล้ว paddle shift ตรงนี้ครับมันคือการหน่วงของเบรกหรือไม่ก็การหน่วงของการ regen brake ซึ่งก็เขาเขาคิดกลับกันเลยนะปกติแล้วเวลาเราใช้ paddle shift เนี่ยเราต้องการแบบว่าเปลี่ยนเกียร์หรือว่าเพิ่มความแรงหรืออะไรก็ว่าไปแต่นี่คือใช้หน่วงแทนนะครับบางคนไม่ชอบหน่วงเยอะบางคนอยากจะให้หน่วงเยอะๆเพื่อจะได้แบบ regen พลังงานกลับเยอะๆอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนเราก็ต้องไปนั่งตั้งค่าในหน้าจอเอาใช่ป่ะแต่คันนี้ตั้งได้จาก paddle shift เลยซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะโดยปกติแล้วครับถ้าเราถอนคันเร่งรถคันนี้ในโหมด normal จะหน่วงพลังงานไม่เยอะมากให้ feeling คล้ายๆกับรถน้ำมันพอสมควรนะครับประมาณสักเหมือน feel รถไฮบริดทั่วๆไปอ่ะไม่ได้แบบหน่วงจ๋าเหมือนรถไฟฟ้าที่มันแบบว่าจะทำให้อ้วกได้ง่ายนะครับถ้าเราอยากจะให้มันหน่วงน้อยลงกว่าเดิมอีกนะครับกดลดครับแล้วมันจะไหลเลยครับ อันนี้คือผมถอนคันเร่งอยู่นะ ซึ่งคนที่แบบว่ามีรถหลายคันเหมือนผมอ่ะบางทีเราขับรถน้ำมันบ้างรถไฟฟ้าบ้างรถไฮบริดบ้าง เราไม่อยากจะมารู้สึกอ้วกเวลานั่งรถไฟฟ้าเหมือนเหมือนเหมือนเนี่ยตากล้องผมข้างๆเนี่ยตอนที่นั่งเทสลาจำได้ปะเวลามันถอนคันเร่งเยอะๆมันมันจะอ้วกใช่ปะคันนี้เดี๋ยวผมถอนให้ดู
ใช่เหมือนรถน้ำมัน
feeling เหมือนรถน้ำมันเออ
ใช่
มันคือ feeling ของรถน้ำมันเลยครับซึ่งผมชอบมากและไม่แปลกใจว่าทำไมสื่อยานยนต์หลายๆสื่อชอบกันเพราะมันให้ feeling เหมือนรถน้ำมันมากกว่าที่จะเป็นรถไฟฟ้าซะอีกมันมีความเจ๋งอีกอันนึงคือถ้าเราทิ้งระยะห่างกับรถคันหน้าเยอะมากๆอ่ะ เขาจะทำตัวเหมือนรถน้ำมัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบว่าเข้าใกล้รถคันข้างหน้ามากๆ แล้วเราถอนคันเร่งอ่ะมันจะใช้การ regen brake อ่ะช่วยไม่ให้เราติดกับรถคันข้างหน้ามากเกินไป เหมือนเป็นตัวช่วยเบรกนิดนึง ไม่ให้เรารู้ตัว ซึ่งแบบเท่มากครับ เออมันมันเป็น driving experience ที่หลาย ๆ ยี่ห้อมันให้ไม่ได้อะแต่รถคันนี้ให้ได้ ซึ่งเท่มากนะครับ ซึ่งเท่มากผมชอบมาก เวลาขับรถคันนี้รู้สึกว่าเออมันถ้ามันไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้า เวลาเราถอนคันเร่งก็จะไหล แต่ถ้ามีรถอยู่ข้างหน้า เวลาเราถอนคันเร่งก็จะหนืดช่วยเบรกให้step หนึ่งอะไรเงี้ยเออดีมากนะครับ การแซงสบายหายห่วงครับ สองร้อย แรงม้าครับ ชิวๆอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้แรงหวือหวาเหมือนกับพวกรถไฟฟ้าที่ขับ สี่ หลาย ๆ ตัวนะ แต่ว่าสำหรับผมอะถ้าขับในเมืองหรือขับใช้งานชีวิตทั่วไปเนี่ยขับหลัง สองร้อย กว่าม้านี่เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ขับนิ่มๆขับสบายๆชิวๆอะไรเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะชมจริงๆเลยนะสำหรับรถคันนี้นะคือช่วงล่างเป็นช่วงล่างที่แบบบอกไม่ถูกอะแต่ชอบอะมันจะไม่แข็งกระด้างเหมือนรถทรงสปอร์ตหลาย ๆ ตัว หรือว่ารถแบบที่มันเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วหลาย ๆ ตัวที่เราขับกัน มันไม่มีความกระด้างเลยครับแต่พอไม่กระด้างรถส่วนใหญ่ที่ไม่กระด้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแบบว่า feel แบบว่านุ่มๆย้วยๆใช่ป่ะรถคันนี้ไม่ย้วยคือมีความแบบดีมากๆในความที่แบบว่าเซ็ตช่วงล่างมาถ้าให้พูดง่ายๆครับมันหนึบและก็นุ่มในเวลาเดียวกันในจุดที่แบบลงตัวพอดีเป๊ะเลย ถ้าให้คะแนนช่วงล่างคันนี้สำหรับผมที่เป็นคนขับแล้วก็คนนั่งนะผมให้สิบเต็มเลยผมรู้สึกว่าเขาจูนช่วงล่างมาดีมากตอนนี้ที่กำลังขับอยู่เนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าช่วงล่างเป็นแบบ torsion beam หรือแบบ double wishbone หรืออะไรไม่รู้เลยรู้แค่ว่าแบบตอนขับอ่ะมันไม่ย้วยแล้วก็ไม่แข็งกระด้างแล้วเวลาเจอลูกระนาดหรือว่าเจอแบบหลุมเจออะไรเงี้ยครับมันก็ไม่สะเทือนขึ้นมาเลยเว้ยแม่งแบบช่วงล่างคือดีมากครับอยากให้ไปลองขับแล้วผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ซื้อคันนี้ไปเนี่ยซื้อเพราะช่วงล่างมันมีความแบบดีอะทรงมันไม่น่าจะไม่น่าจะนุ่มขนาดนี้แต่มันให้ได้อีกอันนึงนะครับที่รถคันนี้ทำมาได้ดีมากๆเหมือนกันก็จะเป็นพวกความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอ ดัช นะครับหรือว่าระบบช่วยเก็บตัวรถไว้ในเลน Adaptive Cruise Control นะครับพวกนี้คือดีมากนะขัดแย้งกับหน้าตาอีกแล้วครับไม่คิดเหมือนกันว่ารถ Hyundai จะมีฟีเจอร์ Adaptive Cruise Control ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็วิธีการใช้งานก็กดเอาที่ปุ่มซึ่งดีมากนะครับการปรับความเร็วการปรับพวงมาลัยอยู่ในในเลนอะไรเงี้ยไม่กระโชกโฮกฮากอ่ะเออผมผมใช้คำพูดไม่ถูกแต่ว่าถ้าให้เทียบกับคนที่ดีที่สุดในท้องตลาดอย่าง Tesla นะในเรื่องของการช่วยขับขี่ผมให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Tesla ได้เลยในการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไปเวลาอยู่บนทางด่วนอะไรเงี้ยคือคือเนียนอะชอบหน้าตามันดูไม่น่าจะเนียนได้ขนาดนั้นอะหน้าตามันน่าจะแบบเหมือนรถจีนที่เราเคยขับมาเวลาเราเปิดพวก Adaptive Cruise อะเวลามันเจอทางโค้งอะครับมันจะแบบอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่ามันจะช่วยเล็มทางอะแบบกึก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 ใช่ป่ะแต่คันนี้มันนิ่มมากครับมันแบบค่อยๆไปเป็น เป็นอะไรที่แบบว่าเออ รู้สึกว่าตอนที่ลองใช้ Adaptive Cruise แล้วอะประทับใจมากสัญญาณเตือนมุมอับสายตามีมาให้ครบนะไม่ว่าจะเป็นตัวแบบว่าเนี่ยเวลามีรถใกล้มาก็จะมีไฟแดงๆบอกนะครับหรือว่าเวลาเรากดไฟเลี้ยวก็จะมีกล้องที่เอาไว้ใช้ในการทำสามร้อยหกสิบองศาช่วยบอกด้วยว่าเอ้ยตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมีอะไรบ้างเนี่ยสมมติผมเปิดไฟเลี้ยวขวาก็จะมีแบบสัญลักษณ์บอกอยู่ตรงหน้าจอว่าแบบเอ้ยด้านขวามีอะไรนะครับคล้ายๆกับ Lane Watch ของ Honda เนี่ยเวลาเราเปิดนี้เปิดฝั่งซ้ายใช่ปะก็จะมีกล้องบอกอยู่ว่าฝั่งซ้ายมีรถมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยช่วยช่วยได้มองบ่อยไหมไม่ได้บ่อยครับเพราะว่าเวลาเราขับเนี่ยพวงมาลัยของแต่ละคนเนี่ยมันจะบัง บ้างไม่บังบ้างของผมว่าบังแต่ว่ามันต้องมีความสูงระดับหนึ่งที่แบบว่าพวงมาลัยยกสูงขึ้นมาจนแบบเลยไอตัวหน้าจอนี้ไปอะแต่ถ้าใครชอบแบบว่าพวงมาลัยเตี้ยๆเหมือนผมอะจบเลยครับพวงมาลัยจะบังไอตัวตัวหน้าจอเวลาเรากดไฟเลี้ยวอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนิดนึงนะว่าเออมันให้มาแต่มันก็ไม่ได้ work มากในฟีเจอร์นี้แต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีมาให้นะครับส่วนการเก็บเสียงห้องโดยสารก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ได้รู้สึกว่าแบบเสียงตึงตังหรือว่าเสียงภายนอกเข้ามาเยอะขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเงียบกริบนะก็ยังแบบว่ายังมีเสียงภายนอกเข้ามาอยู่บ้างนะครับผมให้อยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆแล้วกันถ้าในงบราคาของเขาอ่ะก็คือแบบพวกสองล้านบาทอ่ะมันมีหลายตัวที่เก็บเสียงภายนอกดีกว่านี้ตัวนี้มันเหมือนมันไม่ได้เป็นไอ้กระจกสองชั้นด้วยซ้ำมันก็ยังได้ยินอยู่ใช่ไหมเนี่ยมอไซค์อยู่ข้างเราเราก็ยังพอได้ยินบางๆอยู่นะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบเงียบกริบเหมือนกับหลายๆตัวใน rate ราคานี้เช่นพวก Benz บี เอ็ม หรือว่า Tesla รุ่นใหม่ๆที่มันเป็นกระจกซีลสองชั้นน่ะไอ้พวกนั้นมันดีกว่านี้นะครับวัสดุภายในคอนโซลคอนโซลอะไรเงี้ยก็เป็นแนวของเขาใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันปรับได้เยอะมากนะครับปรับคอนโซลตรงกลางได้นะครับเดี๋ยวจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกปรับได้ซึ่งเป็นน่าจะเป็นรุ่นเดียวเลยมั้งใน rate ราคานี้ที่ปรับได้หรือจะเป็นเบาะคนนั่งเสื้อนี้นั่งสบายมากนะครับขับทางไกลได้แบบชิลๆสบายๆนะครับซึ่งก็ขัดแย้งกับหน้าตาอีกแล้วหน้าตาดูไม่น่าจะขับสบายเนาะแต่ขับสบายมากนุ่มเบาะนี่คือแบบปรับได้ละเอียดมากแล้วก็ฟีเจอร์ Entertainment หรือว่าการต่อ map ต่ออะไรเงี้ยครับอันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมรู้สึกว่า UI ของหน้าจอเนี่ยทั้งสองตัวเนี้ยมันดูมันดูไม่ไม่ทันสมัยไปนิดนึงอะไม่แน่ใจว่าเป็นความตั้งใจของเขาที่อยากให้มันดูเรโทรหรือเปล่าแต่ว่าจอมันไม่ค่อยจะแบบทันสมัยสักเท่าไหร่พวก Android Auto Apple CarPlay พวกเนี้ยครับถ้าคุณอยากใช้นะไม่มีไร้สาย Apple CarPlay Android Auto จะต้องเสียบสายเอาซึ่งเราเราผ่านพ้นยุคนั้นกันมาหลายปีมากๆแล้วแต่ว่ารถคันนี้ยังต้องเสียบสายอยู่ก็อาจจะเป็นจุดพิจารณาเล็กๆสำหรับบางท่านก็ได้นะครับนี่บอกก่อนนิดนึงนะแล้วก็เสียงรถคันที่ผมขับอ่ะเป็น First Edition ผมคิดว่าลำโพงน่าจะดีสุดแล้วแหละในใน range ราคาของมันนะครับเสียงไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้นความแบบความมิตรงมิติเบสอะไรเงี้ยมันมันก็มันก็เฉยๆอ่ะถ้านับในราคาสองล้านบาทหลายๆตัวที่ผมเล่นมาเนี่ยลำโพงดีกว่านี้ นะครับอันนี้มันลำโพงมันเฉยๆไปนิดนึงนะครับนี่บอกไว้สำหรับสายฟังเพลงแบบจริงจังอาจจะต้องแบบไปเปลี่ยนดอกลำโพงเอานิดนึงหรืออะไรไม่ทราบนะแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเสียงสำหรับผมไม่ค่อยไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดมากพอรวมสองอย่างด้วยกันคือ Apple CarPlay กับ Android Auto ยังต้องเสียบสายอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันมันน่าเศร้าไปนิดนึงนะครับกับราคานี้ด้วยนะครับจุดที่แปลกๆเหมือนกันก็คือพวกม่านบังแดดซึ่งม่านบังแดดเนี่ยเวลาเขาเปิดเขาจะไม่ได้เปิดเหมือนเหมือนกับรถทั่วไปที่เราขับกันอยู่รถทั่วไปเวลาเราขับกันอยู่มันจะเปิดแบบจากหน้าไปหลังหลังมาหน้าอะไรเงี้ยว่ากันไปใช่ป่ะคันนี้ครับเปิดจากตรงกลางปื๊ดขึ้นมาซึ่งแบบเออก็เท่ดีนะนะครับมันก็จะแบ่งเก็บกัน ห้าสิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไหมผมเองยังนึกไม่ออกแต่ว่าหลังคาที่เป็นแบบ panoramic พวกนี้ครับมีมาให้ใช้งานได้ดีนะเป็นแค่เป็นแค่เปิดเพื่อรับแสงนะไม่สามารถเปิดทะลุออกไปได้การขับขี่ก็น่าจะประมาณนี้นะโดยภาพรวมแล้วผมมองว่ามันเป็นรถที่ถ้าเป็น interior หรือว่าการออกคำสั่งปุ่มเปิ่มพวงมาลัยพวกนี้ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากตรงที่ว่าไม่ ดิจิตอลจ๋าจนเกินไป ยังให้อะไรหลาย ๆ อย่างที่ยังเป็น feel แบบรถน้ำมันอยู่ แล้วก็คนที่มาจากรถน้ำมัน หรือว่ายังใช้รถที่เป็น feel แบบ retro retro นิดนึงอะไรเงี้ยครับคุณน่าจะ happy เพราะมันไม่ต้องปรับตัวเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ regen ซึ่งปรับมาให้อยู่ตรงพวงมาลัยเลยในตำแหน่งของ paddle shift เนี่ยนะครับมันทำให้ feeling การขับขี่จากคนที่มาจากรถน้ำมันหรืออะไรเงี้ยมันดีกว่าเดิมมาก ๆ ไม่ต้องปรับตัวเยอะไม่ต้องมานั่งคอยกังวลว่าแบบเฮ้ยถอนคันเร่งแล้วเราจะอ้วกหรือเปล่าเหมือนกับรถไฟฟ้าหลาย ๆ คันนะครับความสบายในการขับขี่ดีมาก ก็ประมาณนี้สำหรับ feeling ของคนขับนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออแปลกๆ แต่ว่าไม่ได้เป็นแปลกที่เราชอบนะเป็นแปลกที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วย พร้อมกับสรุปว่ารถคันนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้ขับรถกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าจุดที่เรารู้สึกว่าเอออาจจะยังไม่ได้ happy กับเรามากขนาดนั้นบ้างดีกว่านะครับอย่างแรกเลยก็คือที่เก็บของด้านหน้านะครับที่เก็บของด้านหน้าเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเล็กจนใส่ไม่ได้นะคือใส่ได้ครับแต่ว่าการเก็บงานเนี่ยผมว่าผมอยากให้มันดีได้มากกว่านี้ด้วยราคาของเขาที่ประมาณสักสองล้านบาทบวกลบเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆควรจะมีตัวแผ่นปิดอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราหน่อยหนึ่งนะครับอย่างซ้ายกับขวานี่มันดูแบบดูโล่งๆไปหน่อยแต่บางคนชอบนะรู้สึกว่าเออมันมัน service ง่ายดีเห็นระดับน้ำง่ายดีแต่ว่าผมในฐานะที่ใช้รถราคาสองล้านบาทมาเยอะผมรู้สึกว่าผมอยากได้งานที่ดีกว่านี้นิดนึงนะครับรวมถึงตัวที่เก็บของด้านหน้านะครับจริงแล้วให้มาเยอะนะ ห้าสิบเจ็ดลิตรโดยประมาณนะครับก็สามารถเก็บของเล็กๆได้แต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมเลยคืออยากให้มันกว้างกว่านี้สักนิดนึงนะครับแต่โอเคบางคนบอกว่าแบบนี้คือพอดีแล้วชอบแล้วแล้วก็หลายๆคันใน rate ราคานี้ที่เป็นรถพื้นฐานน้ำมันแล้วมาทำเป็นรถไฟฟ้ามักจะไม่ได้ทำตัว trunk แบบนี้มาให้แต่เนี้ยคือพื้นฐานเป็นไฟฟ้ามาเลยก็เลยแล้วแต่คนชอบแล้วกันส่วนตัวผมมองว่าอยากให้เก็บงานกว่านี้นิดนึงถ้าได้จะดีกว่านี้มากๆนะครับนี่คืออย่างแรกที่รู้สึกว่าอยากให้ดีกว่านี้หรือว่าเป็นจุดที่เรารู้สึกว่ายังไม่ได้ happy มากขนาดนั้นนะครับ อย่างถัดมานะครับที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ในการใช้งานรถคันนี้นะครับก็คือ UI ของจอที่เขาใส่มาให้เนี่ยนะครับมันไม่ค่อยที่จะทันสมัยกับยุคปัจจุบันนี้สักเท่าไหร่อย่างแรกที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะไม่มีภาษาไทยพยายามหา setting แล้วนะครับไม่เจอครับก็อยากได้ภาษาไทยมากๆอาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอย่างน้อยมีภาษาไทยมันจะอุ่นใจกว่าสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่ได้เก่งในการอ่านอังกฤษขนาดนั้นนะครับรวมไปจนถึงการใช้งาน Android Auto กับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรถรุ่นนี้ยังต้องเสียบสายอยู่นะครับซึ่งแปลกมากเพราะว่ายุคปัจจุบันนี้เราไม่เห็นรถที่ต้องใช้สายกันแล้วแบบนานมากๆแล้วอ่ะอันนี้ยังเป็นแบบมีสายอยู่ก็เลยอยากจะได้แบบไร้สายใน gen หน้ารวมไปถึงพอร์ตในการเชื่อมต่อในรถที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับเป็น Type A ทั้งหมดเลยถามว่ามีปัญหาไหมก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นหรอกแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยครับเราใช้ Type C กันหมดแล้วอย่างน้อยๆพอร์ตในรถอยากจะให้เป็น Type C ถ้าได้ก็จะดีมากๆนะครับแต่เหนืออื่นใดครับจุดที่ผมหงุดหงิด มากๆในการใช้งานฟีเจอร์ล้ำๆตรงนี้ก็คือแท่น wireless charge ของเขานะครับคือเขามี wireless charge มาให้นะแต่ว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยมันอยู่ด้านข้างลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งพอเราใส่เข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับตำแหน่งนี้มักจะเป็นตำแหน่งที่เราใส่กระเป๋าหรือว่าใส่กล้องหรือใส่ของอะไรพวกนี้แล้วเราวางปิดทับปุ๊บเราจะดู map หรือเราจะแบบหยิบของหยิบมือถือที่มาจากแท่น wireless charge เนี่ยมันหยิบยากมากๆจะต้องคอยคุ้ยหาจะต้องดึงออกมาแล้วมันติดนู่นติดนี่ติดนั่นหรือแย่ยิ่งกว่านั้นสำหรับผมนะก็คือผมเป็นคนที่แบบว่าต้องเปิด Google Map ตลอดเวลาพอตัวเขาไม่มี Apple CarPlay หรือว่า Android Auto แบบไร้สายมาใส่ไว้ในนี้เสร็จปุ๊บอ่ะลำบากกันอีกก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงในการใช้งานของเขาถ้าใครที่แบบว่ามาจากรถที่มันล้ำมากๆหรือว่าคาดหวังว่าเฮ้ยเออมันน่าจะล้ำสุดๆเลยอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะมีความแบบไม่ได้ล้ำสุดขนาดนั้นอยู่ในการใช้งานนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่รู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับการใช้งานรถคันนี้นะก็คือไฟเลี้ยวกับเกียร์อยู่ฝั่งเดียวกันหน้าตาคล้ายๆกันแล้วก็การออกคำสั่งของทั้งสองอันนี้ครับมันจะมีความแบบสลับไปสลับมากันได้ง่ายนะครับอย่างผมเนี่ยเวลาผมจะใส่เกียร์บางทีผมก็เผลอไปโดนไฟเลี้ยวบางทีผมอยากจะใส่ไฟเลี้ยวอ่ะเผลอไปโดนคันเกียร์อะไรเงี้ยมันมันหน้าตามันคล้ายกันเกินไปรวมถึงตัวคันเกียร์เนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับรถยี่ห้ออื่นที่เราเคยขับมาเลยนะครับยี่ห้ออื่นเราอาจจะแบบว่าตบขึ้นตบลงหรือไม่ก็แบบหมุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่อันเนี้ยมันจะต้องเหยียบแล้วก็หมุนซึ่งแปลกมากจะต้องแบบเหยียบหมุนเหยียบหมุนเหยียบหมุนนะครับอาจจะเป็นดีไซน์ของฮุนไดเขาแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสับสนได้ง่ายแล้วก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเยอะไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะใครจะลองขับรถรุ่นนี้หรือว่าไปซื้อรถรุ่นนี้มาใช้เนี่ยครับลองไปจับลองไปคลำลองไปปรับตัวกับตัวเกียร์ของเขาตรงนี้นิดนึงนะครับกับอีกอันนึงครับที่ต่อเนื่องมาเลยจากเกียร์ก็คือเวลาผมไปกดจอดที่บ้านหรือที่ไหนก็ตามแต่เราต้องการออกไปข้างนอกนะครับรถไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเดินออกไปได้เลยแล้วก็ล็อกรถถูกไหมครับแต่รถคันนี้ครับคุณจะต้องกด stop ก่อนถึงจะออกไปข้างนอกได้แล้วล็อกรถได้ซึ่งรถไฟฟ้าทั้งหมดที่ผมขับมาเนี่ยไม่มีคันไหนเลยครับที่จะต้องกด stop ก่อนแล้วออกไปทุกคันสามารถที่จะเดินออกไปได้เลยแล้วมันชินครับผมมีรถไฟฟ้าอยู่ที่บ้านสองคันนะครับมันชินคือการที่เราเวลาไปจอดที่บ้านหรือว่าที่ที่ห้างหรือที่อะไรก็ตามแต่เราก็แค่เดินออกไปแล้วเราก็ล็อกรถแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นถูกไหมครับแต่คันนี้หลายครั้งมากที่ผมเดินออกไปข้างนอกแล้วแบบเฮ้ยมันล็อกไม่ได้วะเฮ้ยลืมกดมันก็เป็น feel อีกแบบหนึ่งที่โอเคอาจจะมีเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยวหรือจะมีเรื่องของการแบบการลืมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยๆมันต้องปรับตัวถ้าใครที่มีรถไฟฟ้าอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นรถน้ำมันแบบนี้คือปกติของเขานะครับนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับที่เป็นจุดพิจารณาของรถรุ่นนี้ก็คือตัวเขาเนี่ยไม่มี Kick Sensor มาให้นะครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดฝาท้ายนะครับก็มี สอง วิธีครับหนึ่งก็คือเรามายืนใกล้ๆ แล้วให้มันนับถอยหลังแล้วให้มันเปิดให้ หรืออีก feel หนึ่งครับก็คือต้องกดเปิด ซึ่งกดเปิดอะถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีปัญหาครับเพียงแต่ว่าด้วยราคาของเขาที่อยู่ประมาณ สอง ล้านบาทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหรือเกือบทุกรุ่น <laughs> จะมี Kick Sensor มาให้เตะกันคันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็การหวังพึ่งกุญแจรีโมทบางทีก็ติดบ้าง บางทีก็ไม่ติดบ้างนะครับก็แบบว่าเออเป็นจุดหนึ่งละที่อาจจะไม่ได้happy มากมายนักนะครับในเรื่องของการที่ไม่มี Kick Sensor นะครับแต่ว่าถ้าเรียนรู้ในการใช้งานเขาก็โอเคนะเพราะว่ามันก็เป็นไฟฟ้าแล้วก็มีการกันหนีบให้ด้วยนี่จึงเห็นไหมอ่าก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลย น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Hyundai IONIQ ห้า ซึ่งก็เป็นรถที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วอย่างที่เล่าไปนะครับแต่ก็มีหลาย ๆ อย่างครับที่พวกเรา happy มาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวดีไซน์ของเขาที่แม้ว่าจะผ่านมาแล้วสักพักหนึ่งอะประมาณสักปี สอง ปีแล้วเห็นจะได้นะครับก็ยังไม่ได้มีรถคันไหนหรือว่ารุ่นไหนเลยที่ทำเรื่องของตัวดีไซน์มาได้เป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้นะครับหรือจะเป็นเรื่องของการขับขี่ ซึ่งอันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับผมไม่คิดเลยว่าการขับขี่ของเขาจะจะดีกว่าที่พวกเราคิดนะครับอาจจะเป็นช่วงล่างมันจะเป็นปุ่มที่ใช้ในการสั่งงานทั้งหลายแหละที่ไม่ต้องละสายตาออกไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้ด้วยที่ใครเกิดว่าใครกำลังมองหาอะไรแบบนี้อยู่ก็สามารถไปลองทดลองขับ หรือว่าลองชมตัวจริงได้ที่ศูนย์ฮุนไดใกล้บ้านนะครับส่วนตัวผมแล้วนะครับมองว่าคนที่เหมาะกับรถรุ่นนี้ก็จะเป็น feel แบบว่าเออวัยรุ่นที่ต้องการความแตกต่างนะครับหรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารก็ได้ที่ต้องการความสบายในการใช้รถในช่วงวันหยุดต้องการขับเอง สบายทั้งคนนั่ง สบายทั้งคนขับสบายทั้งที่เก็บของด้านหลังที่สามารถปรับเปลี่ยนได้รวมถึงเบาะหลังที่สามารถปรับเอนได้ด้วยนะครับส่วนความแรงนะครับส่วนตัวผมมองว่า สองร้อย กว่าแรงม้าเนี่ยมันก็เหลือเฟือนะแล้วก็ตอนนี้เขามีตัว facelift แล้วก็คือตัว N-Line ซึ่งก็จะมีชุดแต่งซึ่งล้อมาจากรุ่นพี่ของเขาราคา สาม ล้านกว่าบาทด้วยนะครับใครสนใจก็ลองไปแวบดูได้ด้วยแล้วกันนะครับราคาดีครับแบตใหม่วิ่งได้ไกลขึ้นแรงขึ้นด้วยชุดแต่งก็มีนะครับลองไปแวบดูได้แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นรุ่น First Edition แค่นั้นเองนะครับส่วนเมื่อไหนนะครับอยากดูรีวิวรถไฟฟ้ารุ่นไหนอีกหรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าของแบรนด์ Hyundai นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาขอพวกเราไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ผมตั้มกับ Hyundai IONIQ ห้า ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ